สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแอดมินมะปรางอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีหวยความฝันจะมาเล่าให้ฟังของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปแบบไวๆค่ะ ไม่ลีลาเริ่มจากฝันแรกกันเลย ฝันว่านิโกมานั่งท้ายรถ เลขทะเบียน ห้าเก้าแปด ฝันว่าเอากระบวยครอบจานแล้วก็เปิดมาเป็นเลขสีแดง สองสี่เก้า ฝันว่ามีคนมาบอก สองเก้าสี่ หนึ่งห้า ฝันเห็นเลข หกสี่สี่ เอามือขยี้ตาเลขเปลี่ยนเป็นเลข แปดแปด แปดแปด อายุราชินีนะคะ ฝันว่าน้ำท่วมโรงงาน โรงงานเลขที่ แปดสิบเก้าทับหนึ่ง ฝันว่าได้ขับรถป้ายแดง ทะเบียน แปดแปดแปดเก้า ฝันเห็นเลขในขันน้ำมนต์คำชะโนด สามสองสาม ฝันว่าเล่นไฮโล ออก หกสี่ ฝันว่าแทงไฮโลเลขออก หกสามสี่ ฝันเห็นงูดินม้วนเป็นเลข สามเก้าศูนย์ ฝันว่ามีคนมาขายลอตเตอรี่ให้เลข ห้าเก้า ฝันว่ามีคนมาบอกเลข หนึ่งห้าเก้า ฝันเห็นบัตร เอ ที เอ็ม แช่ในอ่างล้างจาน เลขท้ายบัตรนะคะ หกหนึ่งแปดเก้า ฝันว่ารถหาย ห้าสามแปดเก้า ฝันว่าผู้ชายสองคนมาบอกเลข สี่แปดห้า ฝันเห็นเลขอยู่ในธูป หนึ่งศูนย์ สองเก้า เจ็ดห้า ฝันเห็นพญานาคม้วนเป็นเลข เจ็ดสองหกห้า ฝันเห็นธูป ฝันว่าจุดธูปขอเลข ตะไคร่ ธูปลอยเป็นเลข สามแปดสี่หนึ่ง ฝันว่าขโมยขึ้นบ้านและพ่อให้เงิน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ฝันว่ารางวัลที่หนึ่งออกเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเก้า ฝันว่าผู้ชายพูดใส่ว่า จะรวยเร็วๆนี้ แล้วก็ยื่นลอตเตอรี่ให้ เลขท้ายหกหนึ่ง พอหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งผู้หญิงแก่ก็บอกว่าสองห้า ฝันว่าเหยียบขี้ไก่ แล้วก็ฝันต่อว่า มีคนมาบอกว่าเลขออกเก้าศูนย์ ฝันว่าเขียนเลขใส่กระดาษซ้ำไปซ้ำมา ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ เดี๋ยว ฝันเห็นแท่นศิลาใหญ่ เห็นเลขหนึ่งแปด ฝันว่าโทรศัพท์มีเลขหกแปดแปดหก หมอดูบอกว่าเลขนี้ไม่ดี ก็เลยคิดว่า จะเอาแผ่นทองอะ มาแปะ ให้เป็นเลขห้าแปดแปดห้านะ ฝันว่ามีลูกโป่งลอยมาแล้วก็มีลอตเตอรี่มัดติดมาด้วย เปิดดูเห็นแต่เลขท้าย ห้าแปดหก ฝันว่าคนขายลอตเตอรี่ขาประจำเอาเลขมาให้ เขาบอกว่าเราโทรไปสั่งเขา เก้าหกห้า ฝันว่าเลิกกับสามี เขาเอาเงินมาใช้หนี้ให้ สิบแปดบาท เขาบอกว่าที่เหลือค่อยเอามาใช้หนี้ ฝันว่าได้รางวัล หางบัตรเขาประกาศชื่อทุกคนปรบมือให้ ตัวเองก็รู้สึกงงว่า ทำไมได้ชื่อเรา มองไปที่ชื่อกับขั้วบัตร มันคนละชื่อกัน สักพักเขามาทวงเงินคืน หนึ่งหมื่น บาท เลขท้ายหางบัตร ห้าหก ฝันเห็นพระสงฆ์เข้ามาในบ้านของคุณอา บ้านเลขที่ สามสองสามทับเก้า ฝันเห็นรถเก๋งชนกระดานตำรวจ ทะเบียน เก้าหนึ่ง ฝันว่าไปซื้อขนมปังเขาติดป้ายราคา สิบหก บาท วันนี้เล่าฝันแค่นี้นะคะ จริงๆฝันมีเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินขอเอาไว้คลิปหน้าเนาะ แต่งวดเนี้ยที่แอดมินดูนะ ขอยังไม่ตัด แต่จะบอกว่า เลข เก้าแปด กับ แปดหก เยอะมาก แปดเก้าเก้าแปด นะ เยอะมากๆ เนี่ย ไม่รู้เมื่อกี้แคปกันไว้ทันไหมนะคะ ที่แอดมิน เล่า อ้าว เผื่อใครอยากจะ เดี๋ยว จะแคปความฝัน นี่นะคะ อันนี้ ก็อันนี้เขียนเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เขียนขีดตัวเลขให้ โอ้ย ชอบตัวไหนก็รับไปพิจารณาดูนะคะ แต่ว่างวดนี้แอดมินคิดว่า ชอบ ไอ้แปดหกแปดเก้าเลย หกห้าก็ชอบ เลขที่หลักกิโลจอมปลวก ตอนนี้มีเลขชีปะขาวมาแล้วนะ แต่เดี๋ยวรอสรุปให้คลิปหน้าหลายสำนักมากเลย อ่าวันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ